คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ รายได้เยอะกว่าคนทั่วไป เงินเข้าเยอะ โบนัสก็ดี แต่ทำไมสุดท้ายไม่มีเงินเก็บ บางคนถึงขั้นเป็นหนี้ทั้งที่เงินเดือนสูงมาก และในทางกลับกัน บางคนรายได้ไม่สูงมาก แต่เขามีเงินเก็บ มีเงินสำรอง มีเงินลงทุน ชีวิตดูมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ผมอยากคุยเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นรากของการเงินแทบทุกอย่าง ถ้ายังคิดแบบนี้ ต่อให้เงินเยอะก็จน ไม่ใช่จนเพราะเงินไม่พอ แต่จนเพราะวิธีคิดพาเราใช้เงินผิดทิศ แล้วเงินก็ไหลออกตลอดเวลา วันนี้เราจะมาดูกันว่า ความคิดแบบไหนที่ทำให้เงินเยอะก็ไม่รวย และเราจะ reset mindset ให้เงินอยู่กับเราได้ยังไง แบบทำได้จริงในชีวิตประจำวันครับ 1. จนมี 2 แบบ จนที่กระเป๋าคือรายได้ยังน้อยจริง อันนี้แก้ด้วยการเพิ่มรายได้บวกบริหารรายจ่าย แต่จนที่ความคิดคือ รายได้อาจไม่ได้แย่ แต่เงินไม่เคยอยู่ ไม่ว่าเข้าเท่าไหร่ก็ออกหมด เพราะความคิดบางอย่างผลักเงินออกจากชีวิตเรา วันนี้เราจะโฟกัสที่จนที่ความคิด เพราะนี่คือจุดที่คนรายได้ดีมักพลาด 2. 10 วิธีคิดที่ทำให้เงินเยอะก็จน พร้อมวิธีแก้ ลองฟังทีละข้อแล้วเช็คตัวเองนะครับ ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่รู้ทันก็เริ่มเปลี่ยนได้แล้ว 2.1 ความคิดที่ 1 ฉันหาเงินเก่ง เดี๋ยวก็หาได้อีก นี่คือกับดักของคนรายได้ดี เพราะมันทำให้เราไม่จริงจังกับการเก็บเงิน วิธีแก้ เปลี่ยนเป็น ฉันหาเงินเก่ง และฉันเก็บเงินเก่งได้เหมือนกัน ตั้งระบบออมอัตโนมัติทันทีวันเงินเข้า 2.2 ความคิดที่ 2 เครียดมาก ขอให้รางวัลตัวเองหน่อย ให้รางวัลได้ครับ แต่ถ้าให้รางวัลทุกครั้งที่เครียด เงินจะไหลออกตามอารมณ์ วิธีแก้ ตั้งงบรางวัลแบบมีเพดาน เช่น 3-5%ของรายได้ และมีรางวัลไม่ใช้เงิน เช่น เดินเล่น นอนให้พอ ฟังเพลง 2.3 ความคิดที่ 3 ของมันต้องมี หรือเดี๋ยวตกเทรนด์ นี่คือการซื้อเพื่อสถานะมากกว่าความจำเป็น และทำให้เราผ่อนของไม่จบ วิธีแก้ ใช้กฎ 7 วัน เห็นของอยากได้ รอ 7 วันก่อน ถ้ายังอยากได้จริง ค่อยตัดสินใจ 2.4 ความคิดที่ 4 ผ่อน 0%ไม่เสียอะไร 0%ไม่ได้แปลว่าฟรีนะครับ มันทำให้เงินเดือนอนาคตถูกจองล่วงหน้า วิธีแก้ ตั้งกฎ ผ่อนพร้อมกันไม่เกิน 1-2 รายการ และยอดผ่อนรวมไม่เกิน 10%ของรายได้ 2.5 ความคิดที่ 5 เก็บเงินที่หลัง ตอนนี้ขอใช้ก่อน นี่ทำให้เงินไม่เคยเหลือเก็บ เพราะใช้ก่อนมักใช้หมด วิธีแก้ หลักการคนรวยคือ จ่ายตัวเองก่อน ออมหรือลงทุนก่อนใช้ แม้เริ่ม 5-10%ก็ได้ 2.6 ความคิดที่ 6 เงินต้องออกไปถึงจะเข้ามา ประโยคนี้ทำให้คนกล้าฟุ่มเฟือยแบบไม่มีเหตุผล วิธีแก้ เงินจะเข้ามาเพราะคุณสร้างคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณใช้เงินเยอะ ให้ใช้เงินกับสิ่งที่เพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะ เพิ่มสุขภาพ มากกว่าใช้เงินกับสิ่งที่สูญเปล่า 2.7 ความคิดที่ 7 ฉันไม่อยากคิดเรื่องเงิน มันเครียด หลีกเลี่ยงการดูบัญชี เท่ากับปล่อยให้ปัญหาโตเงียบๆ วิธีแก้ นัดคุยกับเงินสัปดาห์ละ 15 นาที เช็ค 3 อย่าง เงินเข้า เงินออก หนี้หรือเงินเก็บ 2.8 ความคิดที่ 8 ฉันสมควรได้ชีวิตดีๆ ตอนนี้ คุณสมควรได้ครับ แต่ชีวิตดีต้องยั่งยืน ไม่ใช่ดีเดือนนี้แล้วพังเดือนหน้า วิธีแก้ แยกความสุขระยะสั้นกับความสุขระยะยาว แล้วทำให้ทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยงบที่ชัด 2.9 ความคิดที่ 9 ถ้ารวยต้องเสี่ยงหนัก หลายคนโดนหลอกลงทุน เพราะอยากรวยไว วิธีแก้ ใช้กฎ ช้าแต่ชัวร์ลงทุนแบบเข้าใจ กระจายความเสี่ยง และไม่เอาเงินจำเป็นไปเสี่ยง 2.10 ความคิดที่ 10 ฉันยังไม่พร้อมรวย ฟังดูแปลกแต่มีจริงนะครับ บางคนกลัวความรับผิดชอบ กลัวโดนคนยืมเงิน กลัวคนคาดหวัง เลยเผลอทำเงินรั่วเอง วิธีแก้ ตั้งขอบเขต เช่น กฎการให้ยืม และสร้างความมั่นใจว่า ฉันรับผิดชอบเงินได้ และเงินอยู่กับฉันได้ 3. 5 ระบบที่ทำให้เงินอยู่กับเรา แม้ต้องไม่เก่งมาก ต่อให้คุณยังไม่มั่นใจเรื่อง mindset ถ้าคุณทำระบบ 5 อย่างนี้ เงินจะเริ่มอยู่ทันที ออมอัตโนมัติวันเงินเข้า เริ่ม 5-10%บัญชีแยก 3 กอง ใช้จ่าย ออมลงทุน เงินกันพัง เพดานผ่อน ยอดผ่อนรวมไม่เกิน 10%ของรายได้ กดซื้อของอยากได้ รอ 7 วัน บวกมีงบ วันเช็คการเงิน สัปดาห์ละ 15 นาที ระบบดีๆ จะช่วยคุณแม้วันที่คุณเหนื่อยหรือหลุดวินัยครับ 4. แบบฝึกหัด 3 นาที รีเซ็ตความคิดเรื่องเงิน ลองทำตามผมนะครับ เขียนประโยคนึงว่า เงินคือ เช่น เงินคือความเครียด หรือเงินคืออิสระ ถามตัวเองว่าประโยคนี้ช่วยชีวิตฉันไหม ถ้าไม่ช่วย เปลี่ยนเป็นประโยคใหม่ที่เป็นจริงและดีต่อเรา เช่น เงินคือเครื่องมือที่ฉันเรียนรู้ที่จะใช้ได้ดีขึ้นทุกวัน ปิดท้าย ถ้ายังคิดแบบเดิม ต่อให้เงินเยอะก็จน เพราะเงินจะไหลออกตามอารมณ์ สถานะ ความกลัว และการไม่มีระบบ แต่ข่าวดีคือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งก้อนในวันเดียวครับ เริ่มจากระบบเดียวก่อน ออมอัตโนมัติวันเงินเข้า แล้วค่อยๆ ปรับ mindset ไปพร้อมกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคุณอยากให้ผมทำตอนต่อไปเรื่อง Money Mindset ของคนรวยกับคนทั่วไปต่างกันตรงไหน พิมพ์คำว่า mindset คนรวยไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ